ก่อนที่จะเจอหมอ คนไข้เคยไปฉีด Filler ใต้ตา ปรากฏว่าเป็นลำสีเขียวๆ เป็นอยู่ ห้า ปียังไม่หาย มันเกิดจากอะไร แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครไปฉีด Filler ใต้ตาแล้วเป็นลำ เป็นก้อน ไม่เรียบ หรือเป็นลำเขียวๆ ม่วงๆ นะครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอกันด้วยนะ ปัญหาที่เคยเจอกับตัวเอง ห้า ปีก่อนที่ที่จะเจอหมอนะ พอฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นที่ใต้ตาครับ
ฉีดวันแรกนี่สวยเลยนะคะถูกใจ
จ้ะ
แต่พอหลังจากหนึ่งอาทิตย์นะคะครั้งที่เวลาเราทำหน้าปกติหรือยิ้มอะไรก็ตามนะคะคุณหมอมันจะเป็นลำและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือไอ้ตรงข้างๆตานะคะ
จ้ะ จ้ะ
จะเหมือนกับเป็นแบบผิวสีเขียวๆไม่รู้จะแก้ยังไง
โอเค แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ตัดสินใจไปสลายเนอะ
คิดว่าไม่ค่ะเพราะว่าไปเจอเพื่อนที่ไปฉีดด้วยกันแล้วเป็นเหมือนกันแล้วเขาไปสลายก่อนเขากลายเป็นลำสามลำแทนที่จะดูดีขึ้นกลับแย่ลงเลยไม่กล้าเลย
อื ม อืม โอ้โห ถามว่าเป็นลำเขียวๆ เกิดจากอะไร เขาเรียกว่า Tyndall Effect เกิดจากการที่ผิวของเราไม่แน่น แล้วเราไปฉีด Filler ใต้ผิว เวลาที่แสงมันตกกระทบ Filler เกิดการกระเจิงของแสง เห็นเป็นสีเขียว สีม่วง บางคนนึกว่าช้ำ แต่ไม่ใช่นะครับ โดยเฉพาะคนที่ผิวบาง ผิวไม่แน่น ไม่ได้ซ่อมผิวให้เด้งก่อน เจอหมอจากที่ไหนแล้วทำไมถึงคิดว่า โอเค ครั้งนี้จะต้องมาซ่อมกับหมอซีจริงจังล่ะ
ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok เลยค่ะเลยคิดว่าคุณหมอซีเนี่ยน่าจะแก้ปัญหาได้
อ๋อ
หลังจากที่ทำ ArBeaute ไปหนึ่งครั้งเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
รอยสีเขียวหายไปเกินครึ่งเลยค่ะก็เลยเชื่อคุณหมอซีว่าต้องซ่อมผิวก่อน
ซ่อมผิวนะ เทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดคือ Monopolar อาร์ เอฟ ทำไมคนไข้ยิง ArBeaute เราชอบมาทำต่อเนื่อง เหตุผลแรกเลยคือมันไม่ทรมาน มันไม่เจ็บครับ เขากระจายพลังงานเป็นรังผึ้ง ทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บมาก พอเราซ่อมผิวชั้นบนให้แน่น เราหยอด Filler เราหยอดจากกระดูกจะลดความเสี่ยงที่คนไข้เคยไปฉีดใต้ผิว แล้วเป็นลำเป็นก้อน หมอใช้ Belotero ของสวิตนะครับ งานวิจัย ยี่สิบ ปีของยุโรป พอซ่อมผิวปุ๊บ เราส่องกระจกเทียบเนี่ย มันดีทันทียังไง
ผิวดูฟูขึ้นผิวดูเรียบเนียนขึ้นแล้วก็รูปหน้าเรียวขึ้นมันเป็นอีกคนหนึ่งเลยค่ะสดชื่นขึ้นมาแล้วก็ผิวฟูสวย
อืม เนอะ เออ ใต้ตาดีขึ้นไหม
มากมายมหาศาล
เออ ดีขึ้นเลยเนอะ
ใช่ค่ะ
ร่องแก้มล่ะ ที่มันบุ๋มๆไม่ถึงซีซี
ตรงแก้มอิ่มฟูเต็มขึ้นสวยถูกใจมาก
เนอะ นะคำถามสุดท้าย การที่เราไปอัด Filler ใต้ผิวเยอะๆ เทียบกับการที่เราซ่อมผิวก่อน แล้วค่อยดันจากกระดูกขึ้นมาเนี่ย ผลลัพธ์ต่างกันยังไง
ห้าปีที่แล้วนะคะไม่มีความรู้
จ้ะ อืม
คิดว่าคุณหมอที่ฉีดให้เนี่ย
อืม
เป็นใครก็ได้แต่หลังจากที่รู้จักกับคุณหมอซีนะคะทำให้เรารู้ว่าการที่เราจะต้องทำให้ผิว
อืม
แข็งแรงก่อน
อืม
ถึงจะไปใส่อะไรก็ได้เนี่ยมันถึงจะดี
อืม
เพราะฉะนั้นศึกษาข้อมูลจากคุณหมอซีเยอะๆในทุกๆทุกๆช่องทางนะคะ
เนาะ อืม
ค่อยๆใจเย็นๆดูไปเรื่อยๆตั้งสติ
อืม อืมเห็นด้วย
ก่อนที่คุณจะทำอะไรก็ตาม แล้วก็โทรมาปรึกษาคุณหมอ คุณหมอซีน่ารักมาก
อืม ขอบคุณมากเลย เพราะงั้นฝากช่วยกันกดติดตาม TikTok หมอกันนะ ทุกวิดีโอใน TikTok ปัญหาคนไข้จริงๆนะครับ ไม่มีโฆษณาไม่มีจ้างดารา ใครอยากดูรูปคนไข้จริง ให้กดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอ เรา add ไลน์เราทักมาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่มีปัญหาใต้ตากันด้วยนะครับ